สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะฮะวิธีการแก้ปัญหาหลังจากที่เราแบ่ง partition disk นะฮะ แล้วก็ boot เข้า Windows นะครับ แต่หา drive G drive D drive G drive H ไม่เจอนะครับ คือปกติหลังจากเราลง Windows เสร็จนะครับผม นี่ผม เพิ่ง format นะฮะล้างเครื่องใหม่ลง Windows 10 10 Pro นะครับ 64 บิต Activate เรียบร้อยนะครับ ช่วงที่ทำการลง Windows ก็ทำการแบ่ง partition ไว้3 ไดรฟ์นะครับ แต่พอเข้ามาในเครื่องจะเจอแค่ไดรฟ์เดียวคือไดรฟ์ C ที่ install OS system นะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ถ้าเกิดเราหาไดรฟ์ D ไดรฟ์ G อะไรเนี่ยไม่เจอครับ จะแก้ยังไงมาดูกันง่ายๆครับผม เริ่มต้นนะฮะให้เราคลิกไปที่ช่อง Search นะครับ ตรงแว่นขยายข้างล่างนะครับ พิมพ์ Run นะครับผม เปิดแอปพลิเคชันโปรแกรม Run ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ diskmgmt.msc นะครับ ตัวนี้ครับผม Disk Management นะฮะ แล้วก็กดโอเคครับผม ก็โปรแกรมจะเปิด โปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ Disk Management ซึ่งแถมมากับเครื่อง Windows นะครับ เราไม่ต้องหาดาวน์โหลดใน Google ในเว็บไซต์ให้ยุ่งยากนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ disk ของเรา disk 0นะฮะ แต่ partition มีแบ่งไว้ 4 5 5 partition นะครับ แล้วก็จะมาทำการ format นะครับ แล้วก็ทำให้มันแสดงที่เครื่องของเรา ไดรฟ์ C ตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็น file system เป็น NTFS นะครับ capacity ความจุ 194 กิกนะครับ free space อันนี้ก็คือ ความจำที่เหลือนะฮะที่ว่างฟรี 85% ที่เหลือ 100% ก็คือยังไม่ได้ถูกใช้งาน Disk partition 0 disk 0 partition 1 อันนี้ 100 เมก อันนี้เป็นข้อมูล backup นะครับของระบบตอนเราสร้างมัน auto create ให้เราครับเราไม่ต้องใช้เก็บไว้ก่อน ก็จะมี disk 0 partition 3 นะครับ ที่มีหน่วยความจุ 273 กิกะไบต์นะครับ ที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้ครับ เราต้องการใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ drive partition ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือก format ครับผม ตอนนี้เราสามารถตั้งชื่อนะครับ volume label ได้ตามที่เราต้องการเลยครับผม ตอนนี้ผมจะตั้งให้เป็น ID นะครับ ก็คือ data แล้วกันนะครับ data นะฮะ file system ก็เป็น NTFS นะครับ ที่เก็บข้อมูลได้มากกว่า 2.2 กิกขึ้นไปนะครับ ถ้า FAT 32นะจะเก็บได้น้อยกว่าไม่เกิน 2.2 กิกนะครับ Allocation unit size ก็ default เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรมัน Perform quick format ก็คือ format แบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องระบบนะฮะจะขึ้น dialog box ถามว่า formatting this volume will erase all data นะฮะก็การ format จะลบข้อมูลทุกอย่างนะครับ On it back up any data you want to keep before formatting. Do you want to continue นะครับ คุณต้องการไหมก็โอเคครับผม format เสร็จแล้วปุ๊บนะ data ตัวนี้จะขึ้นชื่อมาละ volume file system NTFS แล้วครับผม data แต่ตัวนี้ยังไม่ขึ้นโชว์ไดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ขึ้นโชว์ได C แล้วแต่ data เรายังไม่ขึ้นโชว์ไดถ้าเรามาเช็คในเครื่องนะจะยังไม่เจอ กด refresh ดูยังไม่เจอ แต่เรา format พร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็อีกไดหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะได partition 4 อันนี้ 498 เมกเก็บไว้เราไม่ได้ใช้ partition 6 นะฮะแล้วก็คลิกขวา format เหมือนกันครับผม อันนี้หน่วยความจำผมแบ่งไว้ 7.8 กิกนะครับ เอาไว้เป็น backup นะครับ ตั้งชื่อว่า backup แล้วกันสำหรับ backup ข้อมูล Windows ครับ เกิด Windows มีปัญหาแล้วก็จะได้ restore Windows ขึ้นมาในช่วงที่ Windows ระบบที่ดีที่สุดนะ Backup File System อันนี้ FAT32 ก็คือหน่วยความจำเราจะตั้งเป็น NTFS ก็ได้ครับ จะได้เสถียรโอเค แล้วก็กดโอเคไปครับปึ๊บได้มา 1 2 3 3 ได้แล้วครับ ยังไม่โชว์ทีนี้เราต้องการให้มันโชว์นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ไดที่ต้องการนะครับ Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Change Drive Letter and Paths นะฮะในช่องนี้นะครับยังไม่มีการกำหนดข้อมูล เห็นว่าจะมีปุ่ม add change แล้วก็ remove นะครับ ในปุ่ม add ก็คือเพิ่มนะเพิ่ม drive ก็จะมีเลือก 2 อัน add a new drive letter or path for data นะครับ assign the following drive letter month in the following empty NTFS folder นะครับเราจะเลือกอันแรกนะครับ ตั้งค่า drive นะครับ โดยกำหนดเป็น drive ที่เราต้องการนะครับ มีตั้งแต่ A ถึง Z นะ อันนี้เขาเลือกมาให้เป็นได D ละเพราะว่ามันจะไล่เรียงตาม number ตัวอักษรพยัญชนะนะครับ ได C ต่อไปก็ได D ครับผมกดโอเค สังเกตว่าได D จะโชว์ขึ้นมาละ มีพื้นที่ว่าง 273 กิกนะครับ ใช้ไปในระบบ 102 เมกะไบต์นะฮะพร้อมใช้งาน This PC อ่ะขึ้นมา2ไดละ แล้วก็ Backup นะครับ ไปอีกไดหนึ่งแล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก Change Drive Letter and Path เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Add เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกไดที่ชื่อไดที่ต้องการในนี้ขอเลือกเป็นได G นะครับ กดโอเค สังเกตว่าไดจะขึ้นมาทั้ง 3 ไดแล้วที่ผมตั้งไว้ในตอนแรกนะครับ เมื่อกี้นะครับขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับการตั้งค่าตรงส่วน change drive letter and path นะครับ หลังจากเรา add ไปแล้วชื่อจะขึ้นได G นะตอนแรกยังไม่ขึ้นอะไรเลย ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงลบได้นะครับ อย่างได G เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ change จะเปลี่ยนเป็นไดอื่นก็ได้ได H อย่างเงี้ยสมมุตินะกดโอเคมันก็จะเตือนว่าข้อมูลอาจจะสูญหายนะครับคุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ สังเกตว่าชื่อไดก็จะเปลี่ยนเป็นได H นะเปลี่ยนไป หรือถ้าเกิดต้องการลบนะฮะ change แล้วก็สามารถคลิกเลือกได้แล้วก็ remove ได้ partition นี้แต่ยังอยู่ใน hard disk เรายังไม่หายไปนะครับ เพียงแต่ว่ามันดู disable ไว้นะครับ ก็คือไม่แสดงนั่นเองนะครับ โอเค ตั้งค่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ใส่ได G เหมือนเดิม โอเค ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการ format นะฮะ แล้วก็ทำให้ partition นะฮะ disk ที่เข้า Windows แล้วหา disk ไม่เจอหาไดไม่เจอนะครับผม โดยใช้โปรแกรม Disk Management นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่อง MastetP Channel ครับผม โอเค วันนี้ก็ขอแนะนำข้อมูลไว้นะฮะเป็นสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ยังติดแก้ปัญหาตรงนี้ยังไม่ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม ยังไงชอบก็ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ จากทางช่องของเราครับผม โอเค ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
Use recyclable materials such as steel and aluminum, which are then shipped on site and assembled. IT packs allow rapid commissioning of additional as the business needs it, reducing the typical 2-year construction time.